มีตีนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ส่วนหมายเลข5เนาะครับบางทีก็ดูเบอร์ยากๆหมายเลข5เนี่ยความกลมกลืนของร่างกายเนี่ย ของความเป็นเผือกเนี่ยก็สุดยอดนะครับตา ก็ถือว่าเป็นควายแต่ในอนาคตนะครับ คือถ้ามองตอนนี้นะครับควายยังเด็กมันยังโตอีกนะครับถ้าเขาสูงกว่านี้หน่อยจะดูสุดสง่าส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแต่ยุคปัจจุบันนี้ผมถือว่าเป็นควายแบบที่ขาแข็งแรงดีมากเลยนะครับ อันนี้ถ้าเทียบกับหลายๆตัวมันก็อาจจะดู โหลดนิดนึงอ่ะนะครับมันเป็นจุดด้อยนิดนึงในเรื่องของความสูงนี่แหละนะครับแต่ส่วนอื่นดีหมดนะครับ ความ ผิวพรรณอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ก็ถือว่าส่วนของหน้าเนี่ย ของหน้าอกนะครับ กรรมการอยากเห็นว่ากว้างกว่านี้สักนิดนึงนี่จะโอ้โหสุดยอดเลยแต่เขาก็สร้างกล้ามเนื้อนะครับเพราะเขายังเด็กอยู่นะครับ ในเรื่องของรูปทรงเขาเนี่ย ถ้าควายตัวนี้ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับมันจะดูแบบ มันน่าจะงามกว่านี้นะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า หมายเลข8นะครับอันนี้ก็ดูแล้วดูอีก บริสุทธิ์ผุดผ่องดีเหลือเกิน นะครับไม่มีพิกเมนต์นะครับมีเสี้ยนตรงใช่นะครับผู้หญิงขาใหญ่ยังไงก็ไม่สวย นะครับมันต้องขาพอดีกับตัวแต่ไม่ใช่ขาเล็กนะต้องสมส่วนกับตัวนะครับโตดีสูงดีนะครับหลังตรงดีนะครับ ก็ หมายเลข การยืดกรอบของกล้ามเนื้อของขาหลังเนี่ยค่อนข้างจะก็หนานะครับหน้าอกก็กว้างนะครับ เขาก็ถือว่าถ้าเขาเปิดกว้างกว่านี้นิดนึงเนี่ยก็จะงามกว่านี้นะครับงามกว่านี้ ดูสันมีความลึกของลำตัวนะครับ ไหล่หนาดีนะครับแข้งหน้านี่ดีมากเลยนะครับไหล่นี่เต็มนะครับปกตินี่ ปัญหาที่ควายประกวดที่ผ่านๆมานะครับก็คือเรื่องของไหล่ส่วนนี้มันจะแฟบไปแต่พวกนี้เต็มขนาดเป็นควายเล็กครับ ตามที่ผมให้ข้อคอมเมนต์มานะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับคณะกรรมการก็ ตัดสินให้นะครับที่5นะครับที่5นะครับมันเกี่ยวคะแนนรีนาวอาจจะไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรเนาะได้คะแนนก็เอานะครับนะ ได้คะแนนรีนาวนะครับไปถึงพ่อแม่มันเลยถึงตัวมันด้วยนะครับ ที่4หมายเลข5ครับ ที่3ให้หมายเลข8ครับ แล้วชนะเลิศสำหรับวันนี้ คณะกรรมการโอเคครับสมพ
โอเค
เงียบ
นะครับขออนุญาตลำดับอีกหนึ่งครั้งนะครับชนะเลิศลำดับที่หนึ่งคือหมายเลข3ถูกต้องไหมครับ หมายเลข3ชื่ออะไรครับควายชื่อ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ
สักครู่นะครับ
รถกระบะวีโว่ทะเบียนยยักษ์กไก่7971ขอนแก่น ขยับรถด้วยครับ รถทะเบียนยยักษ์กไก่
โอเคนะครับผมนี่นะครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับให้กับในรอบในดิวิชั่น1นะครับลูกควายนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขอ
ศรีอยุธยา
นะครับรุ่นที่กำลังเดินเข้ามานะครับรุ่น
รุ่นอายุ 15 ขอแสดงความยินดีกับ
ถูกต้องไหมครับมีนานะครับ
น้องมีนา
ถูกต้อง
น้องจัน
ค่ะ
นะครับ
วาดนะคะจาก
จาก ปิยรัตน์ฟาร์มค่ะ
ฟาร์มไหนคะน้องจันวาดอยู่ไหมคะ
เชิญคณะกรรมการครับ
น้องจันวาด เรียนเชิญค่ะจาก
มีสองตัวค่ะ
เชิญรับรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับ2นะคะ
เมียนะคะ ส่งมาที่ข้อเริงฟาร์มค่ะเริงฟาร์มค่ะน้องก้าวมณีนะคะ ไม่ได้ลง